ดินท่ากันนี่คนมันเยอะแยะ
โอ้เหมาะเลยเพื่อนๆนะยายเขามีบ่อนะ บ่อไว้สูบผมไม่เคยเข้ามาบ้านยายเลยนะเนี่ยนะครั้งแรกที่เคยเข้ามานี่บ้านคือที่เข้ามาบ้านยายครั้งแรกนะ
ของอ่ะ เออไม่ได้รู้นี่แหละ
เนี่ยเนี่ย มีบ่อสูบปั๊มน้ำในตัวเนี่ยเหมาะเลยมีระบบน้ำประปาพร้อมไอ้ระบบน้ำบาดาลพร้อมเลยเห็นไหม
โอ้ไม่ไหวแล้วนะป๊าป๊า
เออน้ำประปาประผักไม่ไหวนะเออเห็นไหมล่ะ
มึงยายโก้มาช่วยต่อน้ำดินท่าได้ล่ะ
ได้ได้ได้เออนะโก้เขาไม่ใช้ตรงนั้นผมก็ใช้ไปไง โอ้
เสียความค่าไฟมั่งก็ไม่เท่าไหร่นะ
เห็นไหม ดอกไม้สวยๆเพื่อนโอ้เดี๋ยวผมจะถ่ายไปคลิปสั้นอีกทีนะ
เออ
เห็นไหมดอกไม้สวยๆดูเดี๋ยว
เออน่ะ
สวยๆดอกไม้เห็นไหม
แดงปลูกไว้อะสิ
เอ๊ะเป็นยังไงล่ะดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆนี่นะ
หน้าบ้านเยอะแยะ
เออดูให้ชมดอกไม้นะ
บางทีพวกมาเอากิ่งเอา
นี่บอนสีก็มี
ถุงปุ๋ยมาใส่เลยละหักเอากิ่งไปทำขายกัน
เอ อ เออ
โอ้
เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยฮิตกันแล้วยายเงียบกันแล้วนะกระแสเงียบแล้ว
เออ เออเขาก่อนเนาะมันขายได้อะเนาะ
แต่ก่อนมันมันขายได้ทุกวันนี้ไม่มีใครสนใจแล้วนะ <laughs> เมินกันแล้วอ่ะ
เอ๊ มีโชคเนี่ย
เออเห็นไหมดอกไม้สวยๆ
เขาเรียกลัง ลังเงินดอกสีชมพูนะน่ะ
เออเห็นไหม
นี่กล้วยไม้ดิน
เออสวยนะยายนะนะโอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ยดอกไม้สวยๆเพื่อนได้ถ่ายได้ถ่ายได้ทำคอนเทนต์แล้วเพื่อนเห็นไหม
เออ น่ะ
เออมาให้ดูแค่นี้ก่อนนะเพื่อนนะ ที่ยาเกินเดี๋ยวเพื่อนจะปัดหนี <laughs>